โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลงมาข้างล่างก่อน น้อง ลงมาข้างล่าง มาว่าสิมาเฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแดดอยู่ แดดก็ลงมาคือเก่า เพราะว่าทางเทิงน่ะพ่อใหญ่ลาวเปิดโทรทงโทรทัศน์ลาวน่ะแหม เปิดโทรทัศน์แล้วเสียงดังหั้นนะพี่น้อง นะ อุปกรณ์ เอาวางไว้ก่อน อุปกรณ์ฉัน กินนมก่อน กินนมเพื่อสุขภาพก่อน ลมพัดดีดี ยามมื้อเช้าบรรยากาศดีเด้ ดีอีหลีพี่น้อง อยู่หน้าบ้าน เบิ่งพุ่นน่ะ บรรยากาศดี แต่ว่าก็มีแดด โอ้ นก นกบิน เอาขยะไปทิ้งก่อนจ้า บรรยากาศดีแฮงเลยว่ะ ยามมื้อเช้าก็แดดออกอยู่ แต่ก็สิบ่ฮ้อนหลาย บ่ฮ้อนหลายปานใด โล่งคัก โล่งคักโล่งแน่ โอ้ย <coughs> หลังจากไปส่งลูกสาวไปโรงร่ำโรงเรียนก็มาเฮ็ด นึ่งข้าวนึ่งน้ำ อาบน้ำอาบหนองเฮาพี่น้องเอ้ย อาบน้ำอาบหนอง คือเก่าคือเดิม
เข้าครัวนะคะ ยามเช้านะคะ
มื้อนี้ว่าตื่นเช้าเลยนะพี่น้องเอ้ย ยังสายอยู่คือเก่าคือเดิมนะคะ ยังสายอยู่คือเก่าคือเดิม มาทำคลิปลุกมาเตรียมองค์ทรงเครื่องส่งงาน PAI ของเฮาคือเก่าคือเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเป็นคอนเทนต์แบบใดหั้นนะ แล้วแต่เฮาพี่น้องนะคะ การแต่งตนแต่งโตเฮาก็บ่คือกันเด้ บุคลิก แต่ว่าสาวเดือนมักแบบนี้ก็สิแต่งแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มักแบบใดเฮาแต่งแบบนั้นล่ะ คอนเทนต์เฮา คอนเทนต์เฮาบ่คือกันนะคะ ถนัดแบบใดเอาแบบนั้นนะคะ สาวเดือนก็สิมีการเสริมมันดอกมงดอกไม้เป็นจุดเด่น หรือว่าเพิ่มความมั่นใจเจ้าของเข้าไปนะคะ เอกลักษณ์นะคะ ทุกคนค่ะ ในการทำคลิปของเฮานะคะ คนเฮาก็มักบ่คือกันนั่นแหละพี่น้องนะคะ แล้วแต่คอนเทนต์เฮาเนาะ ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวเดือนสิมาเว้าทักทายพี่น้องป้องปายใหม่ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า